สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่3แล้ว วันนี้ก็เหมือนจะว่าง ก็จะบอกว่า เรียนก่อน ซื้อ หรือซื้อพร้อมเรียนไม่เหมือนกันนะครับ ผมจะย้ำเสมอตรงนี้ แล้วก็พูดจน ปากจะฉีกรูอยู่แล้ว คือคนหลายๆคนชอบโทรมาถามว่าค่าเรียนเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นคือคนโทรชอบโทรมาถามส่งข้อความมาถามค่าเรียนกี่บาทค่าเรียนเท่าไหร่ ประเด็นเลยคือถ้าคุณเป็นบริษัท หรือ ถ้าคุณเป็น องค์กร อะไรก็ได้หมู่บ้านชุมชนถ้าคุณซื้อสินค้าสักอย่างเนี่ยอาจจะสักเท่าไหร่200,000หรือ 20,000 หรือเครื่องชงกาแฟ 5-6 หมื่นเนี่ยเขาก็จะเทรนคุณนะ1วัน2วัน3วันนะ หรือจะกี่วันก็ตามแต่นะ ทีนี้ประเด็นเลยคือคนชอบถามว่าเรียนก่อน แล้วค่อยซื้อ ซึ่งมีคนทำเยอะ มีคนทำเยอะมากเรื่องของเรียนก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับก็คือ ทำไมก็ต้องเรียนก่อนแล้วค่อยซื้อ เดี๋ยวเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ มีอยู่วันหนึ่งผมช่วงนั้นนะเมื่อสักประมาณอาจจะสัก10อาจจะสัก10กว่าปีอ่ะประมาณสัก10กว่าปี ก็คือเรา อยากเป็นช่างอีโมเก่ง ก็เลยไล่ไปเรียนแต่ละคน คนนี้ 250,000 คนนี้ 150,000 คนนี้ 50,000 คนนี้ 70,000 เบ็ดเสร็จแล้วคือหมดเงินประมาณ 4-5 แสน เพื่อที่ต้องการที่จะเก่งอีโม ถามว่าได้อะไรก็คือได้รู้ ได้ทำไหมก็ได้ทำ วันที่ผมไปขอเรียนเขาเนี่ยผมจะอยากรู้มากเลย ว่าใช้เครื่องมืออะไร หนึ่งคือเรียนเพื่องานถามเพื่ออะไรหนึ่งคืออยากรู้ว่าเฮ้ยเครื่องมือที่เราจะซื้อเนี่ยแพงไหม ผมจ่ายค่าเรียนไป 250,000 คือมันมีหลายเจ้าแต่เอาเจ้าที่หนักสุดเลยซึ่งเราก็ไม่ได้โกรธนะผมไม่ได้โกรธเขาไม่ได้โกรธอาจารย์ที่สอน เขาคิดค่าเรียน 250,000 สอนซ่อม ECU ผมซ่อมได้นะซ่อมไม่ยากผมซ่อมมือถือได้ซ่อมพวกนี้ได้ซ่อมคอมพิวเตอร์ซ่อมได้ผมซ่อมคอมพิวเตอร์เองเป็นตั้งแต่อายุ21นี่อีโมเป็นไซเซอร์แค่เรารู้ว่าใช้เครื่องมืออะไร เราก็ สามารถทำเองได้แหละ ผมคิดว่าอย่างนั้นผมคิดว่าผมเก่งขนาดนั้น แต่เขาไม่ยอมบอก เพราะถ้าเขาบอก คุณก็อาจจะซื้อเครื่องมือเองโดยที่ไม่มาเรียนกับเขาอันนี้คือหนึ่งนะ อันนี้ผมบอกแล้วหนึ่งนะ ฟังแล้วก็คิดไปด้วยนะไม่ต้องมานั่งถามอะไรมากมาย เพราะว่า ปกติแล้วคู่มือพวกเนี้ยเครื่องมือมันจะมากับคู่มือ แล้วอาจจะต้องมีการลองผิดลองถูกลองเสียแล้วก็ว่าไป จำได้ว่าผมเรียนซ่อม ECU อ่ะผมทำพังไปสามคัน มันไม่น่าพังเลยแต่มันไม่มีประสบการณ์มันก็แค่เรื่องของการบักกี ถามว่าเครื่องมือที่เราใช้ในวันนั้นเนี่ยเราใช้อะไรบ้าง เครื่องมือที่เราใช้เนี่ยที่เขาสอนเนี่ยนะคือใช้ TM42 ซึ่งผมก็ใช้ อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดู ไม่รู้อยู่นี่หรือเปล่า นี่ อันนี้คือ TM42 อันนี้คลิปนี้จะยาวๆไม่ตัดเหมือนกันเพราะขี้เกียจตัดการตัดนี้คือการเสียเวลาการตัดนี้ผมถือเป็นการ เพิ่มอรรถรสอาจจะเป็นการเฟกหรืออะไรสักอย่างใส่เสียงตบมือเย่เงาอะไรก็ว่าไปแต่ผมจะไม่ทำนะเสียเวลามาก ทุกนี้คลิปวิดีโอในการสอนอะไรผมทำไม่หมดเลยอันนี้คือเครื่อง TM42 วันนี้ผมไปเรียนผมจ่ายเงิน 250,000 ผมก็ ไม่รู้จักเครื่องตัวนี้ พอผมรู้จักปุ๊บผมรู้แล้วโอ้ กูเสียแล้ว 250,000 เพราะว่าอะไรว่าถ้าคุณมีเครื่องตัวนี้คุณไม่ต้องมีความรู้อะไรเลย มันง่ายมากมันเป็นการเขียนออโต้ แล้วไม่มีของแท้ไม่มีของเทียม ถ้าของเทียมมันไม่มีอันนี้ของรุ่นแรกรุ่นที่2ที่3จะเป็นสีแดงสีส้มเลยสีเขียวแล้วนะครับ อันนี้คือเครื่องที่1แล้วตัวนี้ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะตัวไม่กี่บาทประมาณสักอาจจะ10,000 กว่าบาทหรือไงเนี่ยแต่ต้องซื้อเป็นเงินปอนด์นะฮะไม่ใช่เงินดอลลาร์นะ อาจจะเป็นน่าจะเป็นของประเทศอังกฤษเหมือนกัน เห็นไหมอังกฤษละ อันนี้ไม่มีของปลอม วันที่ผมไปเรียนเนี่ยผมใช้เครื่องตัวนี้ผมรู้ทันทีว่าผมสูญเงิน 250,000 แล้ว ถ้าผมรู้ว่าใช้เครื่องตัวนี้ผมจะไม่เรียนเพราะหนึ่งคือเครื่องนี้มันใช้งานง่าย แต่ถามว่าแพงไหมแพง เครื่องนี้ 18,000 12,000 หรือ 15,000 แหละผมก็ไม่รู้ไม่ได้สั่งมานานแล้วแต่ซอฟต์แวร์สมมติว่าคันนี้วันนี้คุณอยากจะทำ BMW คุณก็ใช้ตัวนี้ คุณอยากจะทำฮาร์เลย์คุณก็ใช้ตัวนี้ แต่ซอฟต์แวร์ค่อนข้างจะแพงอาจจะ 4,000 3,000 6,000 40,000 50,000 แล้วแต่ ซึ่งในตัวนี้ตอนนี้ตัวเครื่องเนี่ย มีซอฟต์แวร์มูลค่าประมาณ 700,000 บาทวันนี้ถ้าเกิดทำตกพื้นแตกกระเด็นกระจายโดนล้อทับหรืออะไรก็ตามแต่หรือโดนไฟไหม้คุณแค่ส่งซากกลับไปที่ประเทศอังกฤษเขาจะส่งกลับมาใหม่ให้หรือเขาเรียกว่าเป็นการ warranty แบบว่า warranty แบบ every time อะไรสักอย่างที่เขาแปลว่าตลอดกาลอะไรวันนี้ตลอดไปวันนี้ ก็คือรับประกันตลอดการใช้งานโอเคถูกต้องตามนั้น อันนี้อย่าลืมนะเอาในนี้ปักหายหมดแล้วชื่อหายหมดแล้ว ก็คืออยากบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเรียน ก่อน แล้วค่อยซื้อ นั่นแสดงว่าคุณเสียค่าเรียนคุณเสียค่าโง่ ต้องพูดตรงๆนะคุณเสียค่าโง่ อย่างเมื่อสักประมาณเมื่อวานนี้โอ้โหคนโทรมาเยอะมาก 3-4 คน พอบอกว่า ผมไม่คิดค่าสอนหรอกเพราะเขาไม่คิดล่ะคนอื่นก็ยังคิดเลยทำไมคุณไม่คิด เพราะว่าผมเป็นคนผลิตเครื่องและนำเข้าเครื่อง เครื่องตัวนี้ผมสามารถที่จะผมขายให้คุณผมก็กำไรแล้ว กำไรเยอะไหมก็อยู่ที่ช่วงๆกะหรี่หุ้ยไม่ใช่ว่าเรากุญแจ ก็เลยบอกไว้ว่าผมไม่จำเป็นต้องคิดค่าสอน คนที่คิดค่าสอนก็คือคนที่ มันมีหลายกรณีหนึ่งก็คือ บริษัทที่นำเข้า ไม่ใช่ ไม่มีความรู้ บริษัทที่นำเข้าไม่มีความรู้ด้านวิชาช่างกุญแจมีแค่เงิน กับมีภาพลักษณ์มีโปรไฟล์นำเข้ามา สมมติเครื่องตัวนี้นะนำเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ขาย จะขายถูกขายแพงผมไม่รู้ก็อาจจะขายเท่ากับผมอาจจะขายถูกกว่า หรือยังไงผมไม่แน่ใจแต่ว่ากำไรของเขาเนี่ย margin น่าจะต่ำจริงๆกำไรไม่ได้เยอะ margin ก็น่าจะต่ำก็จึงเป็นที่มาผมเขาต้องเอาคิดค่าสอนซึ่งมีบริษัทหนึ่งคิดค่าสอนประมาณ 30,000 บาท 2 วัน ถามว่า2 วันพอไหมผมบอกเลยว่า ผมสอนคน2 วันเนี่ยมาเป็นพันคน แต่ว่ามันมีเรื่องของ หลายๆอย่างจึงทำให้ไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลได้แต่ว่าเขาก็เป็นลูกศิษย์และลูกค้าผมถึงทุกวันนี้เพราะบริษัทเราเป็นบริษัทที่ขายดอกกุญแจเป็นหลักเราขายเป็นหลัก เราไม่ต้องขายเครื่องเราก็กำไรแต่ขายดอกกุญแจแต่เราก็คิดว่าเราต้องทำหลายๆอย่างให้มันครบองค์ประกอบเหมือนชื่อสมชื่อว่า KEY WORLD นะฮะ ส่วนที่สองคือคนที่คิดค่าสอนก็คือคนที่ ไม่มีความสามารถด้านการนำเข้าเครื่อง หรือนำเข้าเครื่องมาแล้วราคาแพงมาก หรือคนที่ไม่มีความสามารถในการนำเข้าเครื่องก็เลยไป เขาเรียกว่าอะไรไปโป๊ของเข้ามาแล้วก็กำไรน้อยเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นอันนี้พูดตรงๆผมก็ไปโป๊ของเข้ามา ได้กำไรเครื่องละ 2,000 บอกตรงว่าอยู่ไม่ได้ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะต้องแสดงความเป็นตัวของตัวเองไงเราจะต้องมองเราจะต้องหาเครื่องที่ ไม่ใช่เครื่องที่ดีที่สุดแต่ต้องเป็นเครื่องที่แบบ มีเอกลักษณ์ เราก็เลยทำเครื่องไททันขึ้นมา แล้วเราก็โดนจีนก๊อปปี้ทุกคนก็เลยบอกว่าเครื่องของผมเป็นของจีนซึ่งผมโกรธมากจนทุกวันนี้ก็ยังโกรธแล้วก็น้อยใจแล้วก็เสียใจแต่ไม่เป็นไรช่างหัวมันจีนก็จีนไม่เดือดร้อนไม่ได้ของเงินใครกินนะ ก็จะบอกว่าเครื่องผมก็ไททันนะเหมือนของไทยนะอันนี้ของซิลก้าไม่เกี่ยว ก็เลยบอกให้ว่านี่อันนี้คือเรื่องจริง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องของเครื่องไททันก็ตอนนี้มีทางออกแล้วแต่ยังไม่อยากจะบอกมันเป็นความลับทางธุรกิจซึ่งยังบอกไม่ได้แต่เดี๋ยวถ้าคุณจะเห็นอะไรใหม่ๆถ้ามันโควิดผ่านไปได้ด้วยดีนะ แต่ตอนนี้ประเทศไทยเปิดแต่ต่างประเทศมันปิดก็เลยทำไม่ได้โอเคจบไปก็คือต่อจะบอกว่าคนที่คิดค่าสอน 30,000 เพราะเขาไม่มีความสามารถในการจำหน่ายเครื่อง เขาอาจจะไปโป๊เครื่องมาให้คุณ แล้วมันมีคนหนึ่งฉลาดมากลูกศิษย์ผมโคตรฉลาดเลย ผมถามว่าทำไมถึงเลือกเรียนทำกุญแจที่นี่ เพราะเขาบอกว่าสมมติเครื่องตัวนี้นะครับรู้สึกเรื่องนี้ผมจะพูดในคลิปที่แล้วแล้ว เครื่องตัวนี้ก็คือสมมติว่าไปดูที่อื่นมาสมมตินะ23,000ไปดูที่หนึ่ง27,000ไปดูที่หนึ่ง33,000อย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าทำไมร้านนี้ขายแพงเพราะเขาไปโป๊ของมาแล้วก็บวกกำไรไง ถ้าคนที่ฉลาดเลือกก็เครื่องจีนเนี่ยจริงๆอ่ะบอกตรงว่า ถ้าเครื่องจีนแบบแรกไม่ได้ตัว high-end นะก็บอกตรงว่าไม่แพง แต่ที่ไม่แพงเพราะว่าหนึ่งคือ เขามาโป๊ของไปโป๊ของมาจึงทำให้เครื่องนี้มันสามารถที่จะไปแข่งกับจีนได้แต่ถ้าเกิดคุณมาเทียบเลเวลกันแบบเครื่องตัว high-end ของจีนกับตัว high-end ของตัวนี้นะตัวเนี้ยก็ยังแพงกว่าอยู่ดีประมาณสัก 5-6,000 บาทหรืออาจจะแพงกว่ากัน10,000แต่ด้วยความที่หน้าตาหรือว่าการรับประกันการขายเพราะผมใช้เครื่องจีนมาเครื่องจีนใช้ไปเรื่อยๆประมาณไม่เกิน5ปีเนี่ยเริ่มมีปัญหา3ปี5ปีเนี่ย ตัวนี้ขายมา14ปีแล้วไม่เคยมีใครเคลม ปัญหาข้อเดียวที่มันชอบเสียคือหลอดไฟหลอดไฟชอบขาด มันก่อนมีคนถามกันผมบอกหลอดไฟชอบขาดก็ไม่ทำยังไง ทีนี้ก็เลยบอกว่าคนที่เรียน ก่อนซื้อจะโดนอย่างผมผมเสียเงินมา 2,500 ผมเลยคิดว่าเราจะต้องทำยังไงเราก็เลยคิดเรื่องของการ เรียน ก็คือซื้อพร้อมเรียนต้องใช้คำว่าซื้อพร้อมเรียนแต่คนชอบถามว่าเอ้าซื้อไปทำไม่เป็นเลยเราจะซื้อได้ไงอ่ะ ก็ถึงใช้ว่าซื้อพร้อมเรียนไงไม่ใช่ว่าซื้อแล้วค่อยเรียนเพราะมีกรณีหนึ่งซึ่งวันก่อนเพิ่งคุยกับลูกศิษย์ไปเขา เรียนกับผม ไป มีผมไป30,000 บาทเพราะเขาไม่ยอมซื้อเครื่องกับผมเขาเรียนกับผมนะ30,000 บาทแต่ไปซื้อเครื่องอีกที่หนึ่ง หมดไปแสนกว่าบาท ผมถามว่าเอ้า แล้วทำไมไม่ซื้อผมล่ะซื้อที่อื่นทำไมอะไรก็ว่าไป สุดท้ายเขาได้เครื่องจีนมา แล้วมันมีปัญหาเยอะมากมาย เขาให้ผมมาตั้งผมก็ตั้ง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 ไงก็ตั้งไม่ได้เพราะว่ามันสเกลมันผิดเนี่ยคือเครื่องจีนมันจะแบบไม่ได้ระดับมันจะเอียงนิดนึงเอียงอะไรนี้นึกออกปะเอียงขึ้นเอียงลงนึกออกปะ ผมเลยบอกให้รู้ว่าคุณต้องไปเปลี่ยนนะแต่เขาไม่ยอมเปลี่ยนให้ แล้วก็เขาก็ตัดได้เขาก็ตัดตามทุกวันนี้ก็ยังใช้แบบเอียงๆนั่นแหละนะก็คนที่ใช้ต้องรู้ใจนิดนึงก็เลยบอกให้รู้ว่าเนี่ยคือนี่คือสิ่งที่เราจะบอกคือผมอยากจะให้คนไทยใช้ช่างกุญแจ แบบว่าใช้เครื่องดีๆ ก็เลยถามว่าคุณทำมานานหรือยังทำมา5 ปี10 ปีหรือว่าคุณเพิ่งจะเริ่มทำถ้าคุณเป็นช่างกุญแจที่เริ่มหัดใหม่คุณอาจใช้เครื่องจีนก็ได้เราก็มีเครื่องจีนนะไม่ใช่ไม่มีมีกันแต่ว่าไม่ค่อยอยากจะ มาลงในโปรไฟล์หรือ มาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแบบว่าเราต้องให้เกียรติของบริษัทเขาเพราะเราเป็นตัวแทนเขาอยู่นะเป็น distributor นะในเอเชียนะเอเชียอาคเนย์ใต้นะ ไม่ใช่นี่หว่าเอเชียเนี่ยแหละเนี่ยกินหมดเลยสิงคโปร์มาเลเซียเพราะเราขายถูก เครื่องนี้เมื่อก่อนถ้าเกิดเป็นสิงคโปร์มาเลเซียขายอยู่ 90,000 กว่าบาทเราขาย 49,000 เองแต่ราคานี้ก็อาจจะถึงได้ถึง แค่จุดจุดหนึ่งเฉย ทีนี้คนที่เขา เรียนก่อนซื้อ ก็คือคนที่เขาจะพยายามจะเน้นจริงๆแล้วผมเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ซื้อพร้อมเรียนและไอ้คนที่เรียนก่อนซื้อเนี่ยคือจ่ายค่าเรียนเนี่ยแล้วค่อยซื้อเนี่ยมีเป็นโอ้โหมีเป็นสิบสิบคนเลย มีเยอะมาก แล้วเขาก็จะแบบ มาโจมตีเราว่าเฮ้ย เนี่ยเราขายเครื่องมือ อ่ะก็กูขายเครื่องมือไงกูไม่ขายกูจะอะไรกินนะถูกป่ะ แล้วก็เราก็ขายเครื่องมือแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณผมเคยซื้อล่าสุดผมเคยซื้อเครื่อง CNC ตัวหนึ่ง เครื่อง CNC ตัวหนึ่งประมาณล้านกว่าบาท เขาก็สอนผม ผมถามแล้ว คิดค่าสอนกี่บาทเปล่าเขาไม่คิดเลยเขาสอนผมฟรี ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดคุณรู้เนี่ย คุณจะเข้าใจ หรือมีไหมบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยว ไปเรียนขับรถก่อนสิ วันนี้คุณเรียนขับรถ แล้ว พรุ่งนี้คุณจะมีเงินซื้อรถหรือเปล่า ค่าเรียนขับรถไม่ได้ถูกนะน่าจะสักประมาณ 7,000 หรือ 12,000 จำไม่แน่ใจแต่ผมไม่เคยเรียนนะผมฝึกเองผมซื้อรถมาคันนึงเลยแล้วก็ฝึกขับรถในหมู่บ้าน แล้วก็ค่อยไปสอบใบขับขี่ ผมก็เลยคิดว่า มันก็จะพยายามจะเน้นเน้นเสมอว่าคุณจะต้อง พร้อม ถ้าคนที่เรียนก่อนแล้วค่อยซื้อนั่นคือคนที่อยากจะรู้ คุณจะได้จ่ายเงินในราคา 30,000 5,000 2,000 หรือ 15,000 อะไรก็ตามแต่คุณจะได้รู้ละ แต่สุดท้ายประเด็นก็คือต่อมาคือคุณจะไม่รู้ความสามารถ คุณจะไม่รู้ความสามารถของเครื่องมือที่คุณได้ไป แหมเมื่อยละ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณซื้อ เครื่องมือ ถ้าเกิดคุณเรียน แล้วคนที่เขาสอนเป็นเครื่องจีนแต่เวลาคุณซื้ออาจจะซื้อเป็นเครื่องอิตาลีหรือไปซื้อเครื่องที่ดีๆอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ จึงเป็นที่มาของมันจึงมีประมาณสามฝ่าย ฝ่ายแรกก็คือเรื่องของ คนที่คิดค่าสอนอย่างเดียวเลย ส่วนที่สองก็คือคนที่ ขายอย่างเดียวเลย ไม่สอน ไอ้คนนี้ก็น่ากลัว ถ้าเกิดว่าสอนอย่างเดียว แล้วเขาจะไม่พูดถึงเครื่องมือ เขาจะไม่พูดถึงเครื่องมือเขาจะสอนโอ้แบบ เขาเรียกว่ามีแต่น้ำอ่ะไม่มีเนื้อ เพราะว่าต้องการให้คุณรู้สึกคุ้ม เมื่อวานนี้มีคนส่งข้อความมาวันเดียวเลยแบบโอ้แบบ ไปเรียนทำดอกกุญแจหาย ซึ่งมันมีแชทนะแต่ขี้เกียจเอามาใส่แต่ถ้าอยากใครเห็นก็แชทมาได้แต่ผมก็ไม่มาใส่หรอกมันเป็นเรื่องเล่าให้ฟังเฉย ก็คือมีคนบอกว่าเฮ้ยไปเรียนทำดอกหายมาที่หนึ่ง จ่ายไป 15,000 มอไซค์นะจ่าย 15,000 ผมบอก 15,000 ได้เลยมั้งผมถามว่า 15,000 ได้มั้งเขาไม่ได้เลย แล้วคุณต้องมานั่ง ซื้อไอ อุปกรณ์อื่นๆอะไรเงี้ยซึ่งก็อุปกรณ์แพงเวอร์ แล้วผมก็รู้แล้ว หนึ่งคือเขาไม่ได้ผลิตอุปกรณ์เองเขาไปซื้อมาขายทีนึงเขาก็กำไรอาจจะสัก ผมว่ามันก็อาจจะกำไรไม่รู้นะอาจจะสักกำไรสัก300มั้งน่าจะ300 บาทน่าจะ300 บาท ถ้าคุณซื้ออุปกรณ์นั้นเขากำไรแค่300 บาทถ้าคุณซื้อ10 แผงเขากำไรแค่ 3,000 บาท ถามว่าพอไหมสำหรับผมผมพอนะ ผมรู้สึกว่าผมพอ เพราะว่า ในธุรกิจผมเป็นธุรกิจเราไม่ใช่ธุรกิจการสอนธุรกิจของเราคือธุรกิจการสร้าง ให้คุณเป็นช่างกุญแจ แค่สอนใครก็สอนได้ลูกสอน พ่อพ่อสอนลูก พี่สอนน้อง ลุง สอนหลานอะไรมาเนี้ยผมบอกเลยว่าสอนเนี่ยไม่ยากแต่การที่สร้างให้คุณเป็นช่างกุญแจเก่งๆเนี่ยแล้วก็สำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วก็อย่างนึงคือเรื่องของอาจจะ คือคนชอบคิดว่าการเรียนกุญแจเป็นเรื่องที่ยากจริงๆแล้วไม่ยากอุปกรณ์วันนี้มันง่ายมากผมบอกเลยว่าง่ายมากเพียงแต่ว่ามันแพง ถ้าคุณไม่เน้นใช้อุปกรณ์มันก็จะแพง ก็เลยเป็นที่มาของจริงๆน่าทำเอาเครื่องมือมาโชว์นะเอ๊ะโชว์อุปกรณ์ เดี๋ยวเอามา พอดีอุปกรณ์ล็อตใหม่เข้ามาแล้วเข้ามาทั้งหมดประมาณ 400-500 อันนะจำได้เข้ามาเยอะเหมือนกันอยากจะโชว์มากนะ แต่ก็ขี้เกียจ มันอยู่ในรถ ถ้าอยากจะเอาโชว์ก็ต้องมานั่งรวมๆกันเป็นกล่องจะได้ดูดีๆก็คือจะบอกว่าคนที่เรียนคิดค่าสอนแพงเพราะเขาไม่มีในความสามารถในการผลิตอุปกรณ์ เขาไม่มีความสามารถในการผลิตเครื่องมือ บริษัท KEY WORLD เราทำเป็นแบรนด์ให้ท่านทำทุกอย่าง ทำตั้งแต่ปากกาหนีบจับ ตัวเขี่ยตัวคล้องกล้องส่องทำทุกอย่าง ทำเพราะอะไรเพื่อให้รู้ว่า เราขายอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งอ่ะเราก็กำไรแล้ว เยอะบ้างน้อยบ้างแล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบบ แล้วแต่ฟังก์ชันแล้วแต่ option เราก็เลยคิดว่าเราไม่มีที่ค่าสอน แต่ถ้าเกิดแบบคุณจะมาแบบจ่ายอย่างเดียวแล้วมาแบบเอาแม่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ไหวถูกป่ะ มันก็คือการเอาเปรียบหมายถึงคุณเอาเปรียบเรา คุณซื้อแค่เครื่องตัวเดียวคุณจะเรียนทุกอย่างเลยมันก็ไม่ใช่คุณซื้อเครื่องคุณก็เรียนเครื่อง คุณซื้ออันนี้คุณก็เรียนตัวนี้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้นึกออกปะแต่อันนี้ผมสอนออนไลน์นะผมไม่ได้สอนตัวตัว ผมจะบอกเลยว่าผมเนี่ย จบมสธ.เรียนทางจดหมาย เกรดเฉลี่ย 1.0 นักเรียนมี30 คนสอนที่27ทำไมผมยังสอบได้เรียนได้ ฉะนั้นอย่าคิดว่าการเรียนออนไลน์หรือการเรียนทางจดหมายมันเป็นไปไม่ได้ทุกวันนี้เขาเรียนทางไปรษณีย์ปริญญาโทเนี่ยเยอะแยะมากมาย เรียนออนไลน์หรือเรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่ออาวุธ เรียนทำกุญแจเรียนออนไลน์เรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อทำมาหากิน ต่อให้คุณเรียน6เดือนปีหนึ่ง3เดือนคุณเปิดไปคุณก็เจ๊งถ้าทำเลคุณไม่ดีถ้าคุณแบบวันๆไม่ทำหากินเลยเอาแต่กินเหล้ากินเหล้าแล้วก็ไม่ยอมพูดกับลูกค้าไม่ยอมตอบไลน์ไม่ยอมโทรศัพท์ถูกปะฉะนั้นการเรียนไม่ช่วยอะไรการเรียนเป็นแค่ step หนึ่งเป็นแค่ก้าวแรกผมจะบอกรู้ว่ามันสำคัญมากนะ เราจริงเราเริ่มต้นจากการสอน มันเป็นวิวัฒนาการ เราเริ่มต้นจากการสอนเราคิดค่าสอนใน30,000 บาทคุณจะเรียนมากเรียนน้อยเรียนกี่วันก็คิดค่าสอน30,000 บาท แล้วผมสอนตั้งแต่2538อายุ18มีคนมาขอเรียนแล้ว ตอนนั้นดังมาก แล้วก็เลยเราก็คือคิดค่าสอน30,000 บาทจนมาโอ้จนถึงนานเป็น น่าจะไม่ต่ำกว่า น่าจะประมาณสัก จนถึงประมาณปี2555หรืออาจจะ2556ประมาณนี้ หรืออาจจะ5556ประมาณนี้ เพราะว่าเรา เอาไม่ใช่สิ ประมาณ2553เพราะตอนนั้นทำเครื่องไททันแหละจริงๆเครื่องไททันทำตั้งแต่ประมาณ2549แล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำจริงๆจัง จนประมาณสัก2553 2554เนี่ย5354เนี่ยเราเริ่มทำเครื่องไททันจริงจัง เราจะมีเครื่องของตัวเอง ซึ่งเป็นเครื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง ซึ่งมีคน เอาไปขายบ้างแต่เราก็ไม่ค่อยให้ใครขายมันเป็นเหมือนกับเป็น signature ของเรานะ คือคนที่ซื้อก็ต้องซื้อจากผมเท่านั้น ทีนี้พอเรามีเครื่องของเราเอง เราก็เริ่มที่จะ ไม่คิดค่าสอนแล้วเพราะเรากำไร จากการขายเครื่องแล้ว แต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่ง เครื่องกุญแจมันไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เครื่องกุญแจไม่ได้ขายดี ใครก็จะมาซื้อเครื่องกุญแจทุกวันแต่ที่แปลกคือว่ามอเตอร์ไซค์ แม้แต่มือถือหรือทีวีขายได้ทุกวัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิด ต่อมาเราก็เลยทำอุปกรณ์ชื่อว่าอุปกรณ์ชื่อไททันออสตานะ มีอีก ก็เอาเป็นว่าทำอุปกรณ์ชื่อไททันจึงเป็นที่มาของเต็มเขาเรียกว่า full option คือเรากำไรทั้งการขายเครื่องมือแล้วกำไรทั้งการขายเครื่องแล้วกำไรทั้งการขายดอกแล้วซึ่งเรากำไรหมดแล้วเราก็เลยคิดว่าเราก็ไม่จำเป็นที่ค่าสอนแม้แต่บาทเดียว คลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวเลยตัดปุ๊บตัดต่อเลย auto idle โอเค อุ้ย ชึบนี่ โหหนักเว้ย โหหนัก อันนี้ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเพียงผู้เดียวนะครับตอนนี้มีภาษาไทยด้วยนะ มีภาษาไทยด้วย เพราะผมคนเขียนเอง คนไทยไม่ชอบอ่านหนังสือ ยิ่งภาษาอังกฤษยังไม่อ่านเลย ตลกดี ผมก็ไม่ชอบอ่านหนังสือหรอกแต่บางทีมันถึงคราวจำเป็นก็ต้องอ่านบ้าง อันนั้นเยี่ยมสุดยอดโอเคได้แล้ว อ่ะต่อมา จริงๆอยากให้เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะผมพูดภาษาอังกฤษได้นะแต่ว่าไม่พูดไม่เก่งแต่พูดได้ทำมาหากินได้สั่งซื้อของปีนึง5 ล้าน10 ล้านได้ ถึงไหนแล้ววะโอเคสามก็คือผมเนี่ย คือทำทุกอย่าง เริ่มต้นจากการขายเครื่องกุญแจขายอุปกรณ์ซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่าย บางอย่างเราผลิตเองเราขายเองเรานำเข้ามาเองเราก็เลยกำไรเองไม่ได้ต้องผ่านใครไม่ต้องไปจ้างคนสอนไม่ต้องไปโป๊ของใครเรากำไรเข้าตัวเองแต่ว่าทีนี้ผมก็ด้วยความที่เป็นอาจารย์เป็นช่างกุญแจเราเริ่มต้นจากช่างกุญแจเราอ่ะคือช่างกุญแจ แต่เรามาไกลเกินกว่าช่างกุญแจ เราก็เลยไม่ใช่ช่างกุญแจก็เลยเป็นการผสมระหว่างช่างกุญแจกับเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ผู้คิดค้นทั้งเป็น how to แล้วก็เป็น know how ทำให้ทุกคนที่เข้ามาเราก็คือค่อนข้างที่จะฉลาดไม่ต้องไปเสียค่าเรียนไม่ต้องไปเสียค่าอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าเครื่องพวกนี้เราไม่ได้เราเครื่องพวกนี้เราไม่ได้ผลิตเองนะ เราก็เลยบวกกำไรเยอะบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่โปรโมชั่นบางช่วงก็แพงบางช่วงก็ถูก ถ้าคุณไม่รีบคุณก็ซื้อตอนถูกถ้าคุณรีบคุณก็ซื้อตอนแพงแค่นี้ไม่มีใคร เอาปืนมาจ่อกระบาลคุณแล้วให้โอนเงินมาหาผมนะแล้วแค่นี้คุณก็เลือกเอานะ สุดยอดมากเยี่ยม โอเคก็คืออันนี้คือบทสรุปก็คือผม ทำไมถึงคิดค่าทำไมถึงไม่คิดค่าสอน แต่ถ้าคุณซื้อตัวเนี้ยผมคิดนะ ตัวนี้ผมตัวแทนไม่คิดถ้าคุณซื้อเนี่ยผมคิดเพราะผมไม่ใช่ตัวแทนเขาผมก็ได้ราคาปกติ คุณไปซื้อที่ไหนมาก็ได้คุณก็ใช้เป็นคุณมาซื้อคู่มือผม แต่ถ้าซื้อเนี่ยไม่คิดเพราะผมตัวแทนอยู่ ก็เลยบอกให้รู้ว่าเนี่ยคือสำคัญนี่คือคุณจะต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้ ก็อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเรื่องของการแฉเล็กๆแต่เนื้อหาของการแฉก็ไม่มีอะไร เขาแค่ไปซื้อที่อื่นมา ไปซื้อที่อื่นแล้วซื้อแพงก็เลยมา ช่วงหลังเจอบ่อย ผมก็จะโดนคน มันมีอยู่แค่เจ้าเดียวจริงๆเกียจพูดชื่ออยากจะพูดชื่อมากเลย แต่มันก็ จริงๆก็พูดก็ได้ไม่เสียหายแต่ว่าช่างหัวมัน เดี๋ยวจะทำบุญกรวดน้ำไม่ให้ โอเคนะเดี๋ยวจะทำบุญกรวดน้ำไม่ให้ ก็คืออยากจะบอกว่า ผม กำไรจากการขายเลยไม่ต้องคิดค่าสอนเหมือนพวกคุณ เพราะผมคือคนนำเข้า ผลิตและจัดจำหน่าย เพียงผู้เดียว จึงทำให้เราไม่ต้องกำไร ไม่ต้องกำไรจากการสอน แค่คนเดินเข้ามาซื้อของเรา เราแทบจะเคนคุณเลยเพราะหน้าที่เราคือการสร้างอาชีพช่างกุญแจ ถ้าคุณเก่ง คุณ จะนึกถึงเรา แล้วคุณจะกลับมาซื้อดอกกุญแจกับเรา ผมมีอะไรที่ทำให้คุณเก่ง มีอะไรที่ทำให้คุณดัง แต่คุณดังแล้วคุณอย่าลืมตัว ไม่ใช่ดังแล้วแยกวง เดี๋ยวโดนปล่อยเลย <laughs> พอดีช่วงหลังชอบดูคลิปคลิปหนึ่งเอาเป็นว่าก็คือผมมีหน้าที่สอน ให้คุณเก่งให้คุณดังสอนการตลาดคุณสอนทุกอย่างเลยผมไม่ห่วงวิชาผมบอกเลยว่าวิชาเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่บนอากาศ ผมใช้เวลา33ปีในการสะสมมาผมก็คือถ้าตายไปก็เอาไปไม่ได้อันนี้ผมคิดอย่างนี้นะผมเลยคิดว่าผมพยายามที่จะทำเป็นคู่มือหรือทำเป็นอยู่ใน Facebook ซึ่งก็ไม่รู้ว่า Facebook มันจะอยู่ได้ถึง100ปีหรือ50ปีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่เนื้อหาทั้งหมดก็อยู่ใน Facebook แล้วมันก็จะอัปเดตเรื่อยๆตามสถานะบ้างอยู่ในกลุ่มบ้างนะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจที่อยากจะทำกุญแจที่แบบอยากจะทำกุญแจมืออาชีพ อยากจะอาชีพช่างกุญแจกับ มืออาชีพช่างกุญแจไม่เหมือนกันนะก็เลยจะบอกให้รู้ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะทำจริงๆจังคุณก็จะต้อง ศึกษาเยอะๆฝึกเยอะๆนะไม่มีใครที่สามารถที่จะสอนและให้การันตีได้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จแต่ผมการันตีได้ว่าผมจะไม่มีวันทิ้งคุณแน่นอนแล้วก็ที่หมายคือว่าผมจะพยายามที่จะ ให้สิ่งดีๆอาชีพผมหน้าที่ผมคือการสอน ไม่ใช่คือการสร้าง ให้คุณเก่งสร้างให้คุณดัง แล้วพอคุณดังคุณเก่งคุณก็คิดถึงผมบ้างอย่าลืมตัวนะผมไม่ใช่ครูนะไม่ต้องมาถีบเรือส่งไม่ต้องผมไม่ใช่ครูนะไม่ใช่เรือจ้างแต่แม่ผมเป็นครูนะ ไม่ใช่เรือจ้างนะไม่ต้องมาถีบผมแค่คิดถึงบ้างนิดหนึ่งก็พอโอเคขอบคุณนะฮะถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าเกิดใช่ก็กดแชร์นะฮะถ้าอยากมาช่างกุญแจก็นี่เลยกดข้างล่าง กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ แล้วก็ถ้ามีอะไรดีก็จะแนะนำอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยเสร็จตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะลงไปหยิบอุปกรณ์มาที่เรา จะทำเป็นคลิปที่4วันนี้นะซึ่งวันนี้แปลกมากว่างมากเลยไม่แน่ใจจะทำทีเดียวรวดยาวเลย โอเคขอบคุณนะครับที่รับฟัง ให้ฟังหมดคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อจะไม่มีการแทรกเนื้อหาแชทอะไรก็ตามแต่เป็นการเล่าสู่กันฟัง ถ้าคุณได้ฟังจนจบผมเชื่อว่าคุณจะได้ประโยชน์แน่นอนนะครับผมอาจารย์คมเดช โดมยิ่งมงคลขอบคุณครับสวัสดีครับ